งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเาหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเาพอสบา,สบายสบายให้สังเกตให้ดีถ้าว่าได้ทำตามนี้หรือเปล่า หับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายคือหลับอย่าบีบตาอย่าเม้มตาเหมือนปลืปลือตานิดๆถ้าตรงนี้ได้ตรงอื่นก็ง่ายแล้วพอเราหลับตาเบาเบ,า,บาสบายสบาย กล้ามเนื้อบนใบหน้าก็จะผ่อนคลายมันไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียดก็ปลอยทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายผ่อนคลายไปด้วยไปทั้งเนื้อทั้งตัวบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือลำตัวขา ถึงปลายนิ้วเท้ามันจะผ่อนคลายไปทั้งหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเมื่อเริ่มต้นได้ถูกต้องที่การหลับตานี่สำคัญนะลูกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยาฟังผ่านเพราะได้ยินทุกวันทุกครั้งทุกอาทิตย์เราเลยมองข้ามไหม แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเวลายิ่งมีน้อยอยู่แล้วนะและความตายไม่มีนิมิตหมายเพราะะนั้นทำให้มันถูกหลักวิชาซะจะได้เข้าถึงเร็วๆจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราเราจะได้อบอุ่นใจมั่นใจสุขใจ และงานอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างบาร,รมีเราจะได้ทำกันต่อไปอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการสร้างบาร,รมีเพราะนั้นเริ่มต้นต้องให้ถูกต้องนะลูกนะแล้วก็รวมใจมาไว้กลางท้องกลางกายของเราคือทำความรู้สึก อันในกลางท้องของเราน่ะมีดวงใสใสมีดวงใสใสใสเหมือนกับเพชรเหมือนกับจกคันช่องสองเงาหน้าบ้างมือนหน้าบ้างกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกยสิทธิ์ที่เจริญในแล้วเป็นอย่างดี แล้วก็เนึกให้ต่อเนื่องกันไปอย่างสบายๆจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังไปด้วยก็ได้ประคองใจไปให้ใจอยู่กับบริกรรมทั้งสองมันจะได้ไม่ฟุง้ง ไปคิดเรื่องอื่นซึ่งการฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเนี่มันทำให้เราไม่เจอความสุขติดแท้จริงกายมันก็ไปเบาใจก็ไปเบากายก็จะทึบติดตื้อตันตันคับแคบอึดอัดไม่ขยายเป็นวิธีที่จะทำให้กายเบาใจเบาขยาย ต้องเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยหลักเป็นอยู่ตรงนี้เราสังเกตดูคำสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่จะที่ท่านสอนให้คลายความผูกพันจากสังขารทั้งหลายที่มีวิญ,ญญาณคลองบางไม่มีวิญญาณกลองบางอุปสาปรปัจจุบันก็คือสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนั่นแหละ จนํนามาทำบังอะไรพวกนั้นให้ใคลายความผูกพันอย่าไปยึดมั่นถือมั่นผูกพันกับมันมากนะเพราะไม่เกิดประโยชน์อันใดกายก็ไม่เบาใจก็ไม่เบาพยายก็ไม่เยยายแสงสว่างภายในก็นไม่เห็นก็จะดำเนินชีวิตได้ไม่ถูกต้อง นัะเราจะสังเกตคำสอนดูสิสอนทบทวนสิ่งของดูตั้งแต่ร่างกายเราออกไปจะเอาจากข้างในออกไปข้างนอกก็ได้หรือพิจารณาข้างนอกกับมหาข้างในก็ได้ข้างในแล้วก็ดูกายของเราเป็นเกณฑ์ผมขนเล็บฟันหนังทั้งเนื้อทั้งตัวมันก็จะเสื่อมจะพุจะพังลงไปไม่ว่าจะ่อบแซมส่งเสริอมอะไรก็แล้วแต่ ร้างเสริมขึ้นมามันก็ผุก็พังแปลว่ามันไม่ยั่งยืนไม่ไม่คงทนลวนไปสู่จุดสลายจึงต้องคลายความผูกพันร่างกายของเราเป็นอย่างนี้เสื้อผ้ารองเท้าแว่นตาปากกาเครื่องประดับเพรพลอยก็เหมือนกันแหละผุพังนี่ก็เรียกว่านึกจากข้างในไปข้างนอก มาที่บ้านแล้วบ้านเลยจากเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้อะไรต่างๆแล้วนั้นสีในตัวเราออกไปมันกระพังนะบ้านเอ้ยรถเอ้ยทรัพย์สินเงินทองลัวบ้านเพื่อนผ่านรถหน้าผ่านก็ขยายไปเรื่อยๆกระทั่งทั้งหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศนานาชาติตุนโลกจักรวาลต่างๆผูกพังหมดท่านสอนในคลายความผูกพันเพราะว่าไปนึกถึงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อาจใจไปวนๆอยู่กับไอ้สิ่งที่มันไม่เป็นสาระแก่นสารไม่เกิดประโยชน์อะไรวนๆมันก็หมดไปชาติหนึ่ง แล้วไปนึกถึงสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันอยู่ข้างนอกตัวเราใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยกายมันไม่เบาใจไม่เบาไม่โล่งไม่โปรไม่เบาไม่สบายไม่ขยายไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นดวงธรรมไม่เห็นกายในกายไม่เห็นพระัตนตรัยในตัวนั่นแหละท้่ท่านสี่สิบาภาษาเนี่ก็สอนวนๆอยู่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ จะมาลงตรงนี้เกิดขึ้นทางอยู่เสื่อมสดายเป็นธรรมดาเป็นอันดจจังทุกขังอนัาตา็ขนบนอย่างนี้เพราะเรานึกจทีนี้บ่อยๆเนี่ยก่อนนั่งนาทีเดียวมันก็นึกจบแล้วว่าทั้งหมดผูกพังแม้แต่ร่างกายเราเพราะนั้นอะไรก็พังหมดก็จะได้คลายะใจคลายความผูกพันจากภายนอกซึ่งหลักใหญ่ๆก็มี สิ่งที่มารวมกันเป็นก้อนเป็นรูปเป็นร่างกระเดียกรูปเสียงบังกลิ่นมังรสมังสมบัติมังธรรมลรมอะไรต่างๆเหล่านั้นจะเรียวกว่าเบญจกามคุณพอละคลายความผูกพันเหล่านั้นมันก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมาหยุดนิ่งๆหยุดภายในพอหยุดนิ่งหยุ่ภายในทูกส่วนเขา้า ความสว่างมันก็เกิดรุ่งอรุณแห่งการเดินทางเข้าไปสู่ภายในแสงสว่างภายในก็เรืองรองสว่างสวัยขึ้นใจก็จะใสไปเรื่อยๆใจใสนี่มันมาเพราะความรู้สึกที่ใสๆคือเกลี้ยงเกลาจากสิ่งที่เป็นมล,ลทิน เป็นบาปอากุศลธรรมเราจะรู้สึกเหมือนเราได้หลุดล่อนออกจากสิ่งที่ผิดพลาดผ่านมาอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องไป็นสาภาพบาปอะไรกับใครเนะี่ยรู้สึกบาปกรรมอะไรต่างๆมันจะถูกถอดออกไปเมื่อใจมันใสมันหยุดมันนิ่งมันใสมันสว่าง แล้วมันก็จะเห็นไปตามลำดับยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยัง้งแล้วก็เกิดพลังในการสร้างความดีใจก,ก็จะละเอียดลุ่มลึกึ้นไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดก็ยิ่งบริสุทธิ์บริสุทธิ์จนกระทั่งเราเห็นความบริสุทธิ์ของใจเป็นดวงใสๆปรากฏเกิดขึ้นตรงกลาง เป็นความบริสุทธิที่เห็นได้ที่เลยความรู้สึกว่าบริสุทธิ์จะเห็นแจ้งมาออกความบริสุทธิ์ของใจเป็นอย่างนี้จะเป็นดวงใสๆที่ประกอบจะเห็นจาคิดรูรูมเป็นดวงเดียวกันซ้อนกันอยู่ใสเนี่ยความรู้สึกว่าหลุดล่อนจากบาปเนี่ยมันจะ กิดขึ้นไปสารภาพไปไหนมันก็ไม่หมดหรอกไปลำพึงลำพันธ์ใครช่วยเราไม่ได้นอกจากเพอเพ้อฝันฝันกันไปเลื่อนลอยตามสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้ทีนี้มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเราและเรารู้สึกขึ้นมาเองด้วยเพราะมันบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็หลุดล่อนไปเรื่อย เหมือนมะขามเนี่ยเนื้อกับเปลือกไม่ติดกันและเหมือนเงาะเงาะที่เรารับประทานเนี่ยมันเนื้อกับเปลือกไม่ติดกันอันนี้กับมันก็นมาล่อนจากใจไปยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่ง,งไม่หยุดแต่บางทีก็มาสะดุดตรงนี้คือเราหยุดนิ่งเลยในระดับหนึ่งฟุ้งก็ไม่ฟุ้ง แต่มันไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะไม่มันนิ่งเฉยๆเหมือนจระเข้กบดานอนะไรงันต,ต,ตื่ตื่นตันตันนั่นกบเราเรามีความตั้งใจมากเกินไปนะมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอะไรเกินไปความอยากจะเห็นแล้วเขาจะใช้ตอนก่อนนั่ง แต่เวลานั่งเนี่ยก็ใช้ความหยุดหยุดความอยากอยากเป็นสมุทัยให้เป็นบอกเกิดแห่งความทุกข์แม่อยากจะเห็นธรรมะก็ตามซึ่งจิตเป็นกุศลธรรมแต่เจอือไปดยโมหะคือความรู้ที่มันยังไม่สมบูรณ์เพราะนั้นเนี่ยพระสบการณ์ภายในจึงไม่มีอะไรใหม่ให้ดู เพราะเรามีความอยากเข้าไปเชื่ออยู่โดยไม่รู้สึกตัวเพราะเรารู้ว่าจะเห็นธรรมะแล้วดีเดี๋ยวไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ไปศึกษาเรื่องราวอะไรต่างๆของพุทธมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านไปรู้ไปเห็นได้เราเลยอยากได้มากเกินไปเพราะอยากทแท้ๆเนี่ยทำให้แย่อยู่ทุกวันนี่แหละมันต้องหยุดอย่างเดียว ไม่มีอะไรใหม่หรือแม้มีอะไรใหม่นี่ก็ยังหยุดเฉยๆไม่มีอะไรใหม่ให้เราดูเราก็นิ่งเฉยๆก็ช่างมันไม่ได้แปลว่าเรานั่งละศูนย์เปล่าเสียเปล่าไม่ก้าวหน้าหนังคิดไปเองทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่งความรุทสิ์จะถูกสั่งสมทีละเล็กท,ลกทีละน้อย ใจจะถูกขัดเกลากรองแล้วก็กลั่นให้ใสขึ้นสมาธิก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเหมือนปลวกที่คนดินเขามาก่อเป็นจอมปลวกเวลาลดน้ำที่โคนต้นไม้ต้นไม้เจริญขึ้นทุกวันแต่เราสังเกตไม่ออ,อกมันมันโตขึ้นวันละเซนหรือสองเซนหรือไม่ถึงเซนอะไรอย่างนี แต่เพลิดเเดียวเดียวมันก็มีผลให้เราได้ชื่นใจในลิมรถการทำสมาธิภาวนาเหมือนกันเรามีหน้าที่คือหลับตาเบาๆพ่อนคลายสบายรักษาใจหยุดให้หนึ่งเฉยอย่าไปคำนึงถึงการเห็นหรือไม่เห็นเกินไปอย่าไปคำนึงว่ามัน ต้องสว่างมันไม่ควรมืดเรามีหน้าที่หยุดหยุดไปกระทั่งใจจะถูกส่วนไปเองคำว่าเองนี่ไม่ได้แปลว่าเราไปทำให้มันเกิดขึ้นมันจะถูกส่วนไปเองแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆจนเป็นภาษีจนยำนานตอนนี้เราทำให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ในขั้นตอนนี้เรายังไม่จำนานยังจับจุดไม่ได้เราก็ยังทำไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าไม่ได้อย่างถาวรตลอดกาลนานก็ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงเราก็ต้องปรับวิธีการนึกทบทวนคำแนะนำอะไรต่างๆที่ผ่านมาที่เราฟังผ่านๆไป หรือจำได้ชั่วคราวพอถึงเวลามีประสบการณ์อย่างนี้จริงๆแล้วเราลืมอดจะลุ้นเร่งเพ่งจ้องไม่ได้แล้วก็ต้องรีบแก้ไขเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อันใดที่เราจะทำอย่างนั้นก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่อย่างง่ายๆําทำใจให้เหมือนเด็กๆด n กอิ no นโนเซนต์ไม่ได้คิดอะไรเล ให้เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มตนใหม่แล้วก็ฝึกการหยุดใจไปนิ่งนิ่งเราอย่าไปปฏิเสธประสบการณ์ภายในในทุกๆประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องชื่นบานอยู่ตลอดเป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์แม้ความมืดภายในหรือไม่มีอะไรใหม่มาให้ดูหยุดก็นิ่งอย่างเดียว เชื่อเถอนะลูกนะเพราะคำนี้รเรียบคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพบุีสดจันทัสโรผู้คนพบวิชาธรรมกายทั้งกลาวเอาไว้ซึ่งถอดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระบรมศาสดาระสมณะหยุดแล้วในที่นี้หยุดใจภายในไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวของกายพระาะฉานติกตั้งหยุดอย่างเดียวนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเรานั่งอย่างนั้นไปก่อนให้มีปีติสุขกับการนั่งให้มันถูกหลักวิชาเดี๋ยวก็เห็นเองเพราะสิ่งที่เราอยากจะเห็นมันมีอยู่แล้วทำถ,ถูกหลักวิชามันก็เห็นนะความสุขกับการเห็นอยู่ในกรรมมือเรานะ ขอเพียงให้นางหลับตาทำาไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละเดี๋ยวเราจะมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นบนเส้นทางธรรมเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่เงินซื้อไม่ได้ไม่มีอะไรจะมาเปรียบปานได้เป็นความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่ไม่พยองแต่ว่าเยือกเย็นสุขใจ เบิกบานใจและก็มีแต่ความรักระหว่างดีต่อเพื่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งปวงเพราะนั้นฝึกตรงนี้ให้ได้ฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกให้ใจใสใสหยุดใจนิ่งให้ใสใสปรับให้มันถูกหลักวิชาเนี่ยในทบทวนตั้งแต่ ปิดเปลือกตาเพราะหลับตาเป็นมันต้องเห็นภาพภายในไม่เห็นเป็นไม่มีไม่เห็นเป็นไปได้อย่างไรมันมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าหลับตาเป็นหลับตาเป็นผ่อนคลายสบายหยุดใจนิ่งเฉยๆหลักการก็มีแค่นี้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปมีความมืดให้ดูก็ดูไป มีความสว่างให้ดูก็ดูไปมีภาพอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเฉยๆเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นคือไม่มีความคิดเลยแปลว่าเรากำลังเรียนแบบนักเรียนอนุบาลไม่ใช่นักศึกษาปริญญาเอกที่กําลังวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ภายในเพื่อทำวิทยานิพนธ์ ไม่ใช่เรายังไม่ถึงตรงนั้นเราอยู่ในระดับที่ว่าฝึกหยุดให้มันเป็นในขั้นของอนุบาลและอนุบาลของชีวิตนี้พอหยุดเป็นแล้วเนี่ยถือว่าจบหลักสูตรได้ด็อกเตอร์เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้ทุกสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากศึกษาเรียนรู้อะไรต่างๆเหล่านั้นนี่ใช่ วิชาชีวิตนี้เนี่ยสำคัญมากที่เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ยิ่งกว่าส,สิ่งอื่นสิ่งอื่นแค่เป็นเครื่องอาศัยของเราช่วคราวประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแหละแล้วก็พัดพลาดกันไปไม่เราพัดพลาดจากสิ่งเรานั้นสิ่งเรานั้นก็พัดพลาดจากเราไปก่อนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนี่เป็นปกติธรรมดาของชีวิตในทุกภพทุกชาติผ่านมา ไม้ในชาติปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันทำอย่างนี้แล้วใจจะใสไม่ผูกพันกับสิ่งใดมันจะหยุดจะนิ่งอย่างเดียวและอย่างดีด้วยหยุดนิ่งอย่างเดียวและหยุดอย่างดีที่จะทําให้เราเข้าถึงความสุขภายในยืนยันพุทธพจ์ทีิวานติสันติปรังสุขขัง ได้เป็นอย่างดีเลยวระสุขอือนนอกจากหยุดจากนิ่งเป็นไม่มีด้านฝึกตรงนี้นะจะฝึกไปทุกอริยาบทนั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งลิ้มรสขับถ่ายเอ็กซ์ไซส์อะไรก็เราก็ทำไปทำไปจนกระทั่งติดเป็นนิสัยมันจะไม่ได้กให้มันรู้ไป น่ยจะคนบ้ากับคนไม่ได้ทำปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละแลาก็สูญเสียระบบประสาทในการรับรู้คนตายแล้วทำไม่ได้เรายังมีทุกอย่างที่สมบูรณ์หมดทั้งร่างกายและจิตใจลรามีโนฮามีวิธีการความรู้ที่ยิ่งใหญ่เรามีศูนย์กลางกายเรามีใจ เรามีประสบการณ์ภายในที่เราคอยเราอยู่และเราก็ได้ยินได้ฟังเพื่อนนักเรียนอนุบาชันในฝฟันวิทยาได้มาแบ่งปันประสบการณ์ภายใน,ในเปิดเผยเราได้รับทราบทั้งกระหัตและบรรพชิตทุกเพศทุกวัยนะได้ยินได้เห็นจนเจนตปาขุนหูอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องได้อย่างแน่นอนไม่ได้ไม่มี รนั้นพยายามฝึกไปนะลุงนะในทุกอริยบทในทุกสถานการณ์ดินอากาศฟ้าจะเป็นยังไงกระชังมันเราจะเป็นเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นคงได้ยากแต่ว่าเรามาปรับที่ใจของเราให้สามารถอยู่เหนือในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นได้และจะมีสุขเหมือนจุดเย็นในกลางเตาหลอมนั่นแหละ จะมีความเย็นกายเย็นใจสบ,บายอกสบ,บายใจซึ่งเป็นต้นทางที่จะเข้าถึงพรระัตนตไตรในตัวในดังนั้นก็ฝึกกันไปเรื่อยการหยุดใจเนี่ยถ้าเราไปเชื่อมบุญเก่าที่เราทำผ่านมานบพบนกชาติไปทว่วไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญปานกลางบุญน้อยบุญอะไรในบุญยักเรียวัตถุ10บประการ รือในบารมีสามสิบทัศอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะมาเชื่อมกันเป็นโดงบุญที่หนานแน่นที่จะไปตัดรลอนวิบากกรรมวิบากมาในมันหมดสิ้นไปหนักเป็นเบาเบาเป็นหายในหลายๆวิบากกรรมที่เป็นผังสำเร็จติดตัวเรามาขาบุญนี้ก็จะได้ไปตั้งผังใหม่ หรือผังเก่าตั้งผังใหม่ออกแบบชีวิตให้เรามีรูปสมบัติทรัพสมบัติหรือสมบัติที่สมบูรณ์กว่าในภพนี้ชาตินี้ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเราในภพชาติต่อไปแม้บุญนี้จะเชื่อมสายสมบัติในปัจจุบันเนี่ยที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่ให้มติดอยู่ที่กลางกายเรา จะได้ไปดึงดูดทรัพยาบมาให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานการศึกษาเราเรียนแะ้วในทุกสิ่งทุกโศกโรคภัยแรงต่างหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายมันก็จะดีทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเพราะนั้นฝึกกันไปไดลูกนะเวลาที่เหลืออยู่นี้ลูกก็ประคับประคองใจไปฝึก ไปให้หยุดนิ่งๆอย่างเบาๆสบายๆตามที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้นนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเงียบ